ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ บ้านน๊อกดาวน์ที่สวยนะครับ อยู่ที่นะครับตำบลโนนตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดใครชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวพงด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับว่าคอมเมนต์มาจากจังหวัดไหนนะครับนี่ครับ บ้านน๊อกดาวน์สวยๆนะครับ ราคาถูก2หลังนี้คือ 400,000นะครับ 400,000 กว่า 440,000 ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของโปรเจกต์นะครับ ว่าเขามีคอนเซปต์ยังไง แล้วก็ โครงสร้างข้างในเป็นยังไงนะครับผม ครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับแจ็คครับ JP นกดาวครับ
ครับผมพิกัดนี้อยู่ที่ไหนเนาะพี่
พิกัดบ้านเหล่ากาตำบลนนตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม อันนี้คือ
บ้านน๊อกดาวน์ขนาด3 คูณ 8 เมตร 20ครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำ
ครับผม
ครับ
ก็คือเป็นโปรเจกต์ของพี่เลย
ครับ
ครับผมก็คือเป็นเจ้าของบ้านน๊อกดาวน์นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวอยากถามว่า บ้านหลังเนี้ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
หลังนี้220,000ครับ
220,000ต่อหลัง
ครับต่อหลังครับ
ครับผมแล้วก็ข้างในนี่คือเราแถมให้อะไรได้บ้างครับ
แถมระบบไฟเรียบร้อยครับในห้องน้ำก็ติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยครับ
ระบบไฟเรียบร้อย ครับผมมีกี่รูปแบบครับอยู่นี่พี่
มี2รูปแบบครับหลังนี้ขนาดครับ
สองรูปแบบอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแต่ว่าเราสามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยออกแบบมาได้
ครับออกแบบได้ครับ
แล้วก็สั่งให้เราสร้างได้
ครับ
ไม้นี่คือเราใช้ไม้เป็นไม้แบบไหนครับพี่
เป็นไม้เก่าครับ
ไม้เก่า
เนื้อแข็งครับ
ก็คือรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่เขาท่ามาคือ ถือว่าแบบว่า ยุคนี้คือเราต้องใช้แบบนี้เลยเนาะ
ครับ
แบบเอาแบบง่ายๆแล้วก็สามารถติดตั้งได้เลย
ครับ
นะครับผม
ติดตั้ง2 วันเสร็จครับ
สามารถยกสูงได้ตามที่ลูกค้าพอใจเลยใช่ไหมครับ
ยกสูงได้ครับ ครับ
โอ้ราคานี่คุยกันได้
ครับได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะเดี๋ยวให้พี่อธิบาย ในเรื่องของการ ใช้ไม้หน่อยว่าเราใช้ไม้นี่ลักษณะแบบไหนครับพี่
ครับ
ก็คือเสานี่คือเป็นเสาไม้เก่าเลย
ใช่ครับ
เราอยาก
ไม้เก่า
ครับผม ก็คือไม่ได้เป็นแบบเอาไม้ตัดมาใหม่ๆแล้วมาสร้างใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับ
โอ้
พื้นพวกนี้ก็จะเป็นร่างลิ้นนะครับไม่
ครับ
ใส่ลิ้นให้เป็นลิ้นให้จะไม่ได้ว่าเอาไม้มาชิดกันนะสิเฮ็ดจะไปเฮ็ดเป็นลิ้น
ครับ โอ้
พื้นบ้านทุกหลัง
คือประกบ
ครับ ทำเป็นรางลิ้น
ทำเป็นรางลิ้นทั้งหมด
ใช่ครับพื้นเป็นรางลิ้น้
โอ แล้วก็คือพื้นนี่คือเรา ให้ลูกค้านี่ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าลูกค้าไม่มีเวลาก็ผมก็รับทำครับ รับทำ
ก็คือเรื่องระบบไฟเรื่องห้องน้ำนี่พี่ทำให้หมดเลย
ครับห้องน้ำสุ
ก็คือพร้อมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้องน้ำติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยครับ
โอ้ก็คือยกไปนี่อยู่ได้เลย
ครับ
โอ้นี่เขาท่าง่ายนะครับพี่เนาะ
ฝ้าภายในก็เป็นฝ้าฉาบเรียบ ครับระบบไฟก็เรียบร้อยครับเป็นฝ้าหลุม ไฟก็ใส่ดาวไลท์ให้เรียบร้อย
คือ เราแค่ เอาหอบเสื่อหอบอะไรมาอยู่
ครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหนี่คือเข้าท่าเนาะเพราะว่าเป็นไม้เก่าเป็นไม้โบราณอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับไม้เก่า
แล้วจะมีคนที่เขาถามในเรื่องของปลวก
ปลวก
คือคำถามที่ยอดฮิตเลยทำไมใช้บ้านไม้เลยคือปลวกเนี่ยมันจะขึ้นไหมยังไงนะครับ
อ๋อ ของคู่กันครับปลวกกับไม้
ครับ อืม
ถ้าไม่มีวิธีป้องกัน <laughs> ครับ
ครับผมเอาทางร้านเขามีวิธีการแนะนำยังไงครับพี่
ผมก็นี่ครับ ถ้า เสากับดินยังไงก็ปลวกขึ้นครับ
อืม
นี่ต้องใส่พวกปูนแล้วก็ใส่เชลไดครับด้านล่าง
อืมป้องกันได้
ครับได้ครับ
พี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้ว
ครับ
เคยมีเรื่องปัญหาตรงนี้ไหมครับพี่สำหรับลูกค้าที่เคยคอมเมนต์มาไหมครับ
ปลวกใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าไม่ดูแลมันมีแน่นอนครับไม้กับปลวกคู่กันครับพี่
อืม ไม้กับปลวกคู่กันเนาะ
<laughs>
ก็คือ เราก็คือมีวิธีแนะนำให้แต่ว่าวิธีการดูแลรักษาก็คืออยู่ที่เจ้าของบ้าน
ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยว พาเข้าไปดูข้างใน
ครับ
คือแบบบ้านก็คือแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาได้เลย
ครับได้ครับ
หรือว่ามีทางร้านเขานำเสนอให้ครับพี่
ครับมีแบบให้ครับมีแบบให้เลือกครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ลูกค้ามีแบบก็เอามาดูเสนอได้ครับ
อืม มา collab กันมาคุยกัน
ครับ ครับ
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือทาให้เรียบร้อยเลยคือยกมาตั้งแล้วอยู่ได้เลย
ใช่ครับเก็บงาน1 ถึง 2 วันก็เรียบร้อยแล้วครับ
อืมเดี๋ยวเขาไปดูข้างในนะครับ
ภายใน
ไฟเฟยนี่คือ ทำให้หมดเลย
ครับเรียบร้อยครับ
เอาโอเค
ติดแอร์ได้
อืม
เรียบร้อย
ความกว้างความยาวของตัวบ้านนี่ราคา
ห้องนอนนี้คือขนาดบ้าน8กว้าง3 เมตรยาว8 เมตร 20รวมถึงบันไดครับ
อื
8 เมตร 20 ส่วนห้องนอนกว้าง3
ม 8เมตร 20
เมตรยาว4 เมตรครับหลังนี้
ครับผม
ครับ
โอ้ ก็คือพร้อมอยู่เลยเนาะ
ครับ
ก็คือจะเป็นบ้านก็จะเป็นกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะพี่
หนึ่งห้องนอนครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ
หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำแต่เราก็คือสามารถออกแบบได้ว่าเราจะเอากี่ห้องกี่ห้องใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในห้องน้ำนะครับ
ครับ หลังนี้เขาจะมาลูกค้ามาทำรีสอร์ทครับตัวนี้ก็เลยทำที่วางทีวี
อืม โอเคครับอันนี้คือห้อง ห้องเก็บของ
ตอนนี้จะไปเข้าห้องน้ำครับ
อืม
จะเดินเข้าห้องน้ำผมจะใส่เป็นบานเลื่อน
ครับ
จะได้ไม่ เปลืองพื้นที่
อ๋อ
นี่ครับ
อืมอันนี้คือ
ตามปกติห้องไซส์นี่มันคือจะเป็น ซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้แต่ลูกค้าจะมาทำรีสอร์ทก็ตัดซิงค์ล้างจานออกไป
ครับ อ๋อก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอาทำแบบไหนนะครับ
มาทำตู้เสื้อผ้า ครับ ครับ
อ๋อเป็นห้องน้ำ สุขภัณฑ์นี่แถมมาได้เลยใช่ไหมพี่
เรียบร้อยครับติดมาเรียบร้อยครับสุขภัณฑ์
เรียบร้อยเลย พร้อมอยู่
ครับ
ฝักบัว
ครับ
อุ้ย ราคา200,000
202,000ครับ
220,000พร้อมอยู่เลยเนาะ
ครับผม
ไฟเฟยเอาแบบยังไงก็ออกแบบได้เลยใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อ เขาท่าดีมากเลยครับนี่
<laughs>
ไม่ต้อง ไปเสียเวลาทำเป็นปีเป็นเดือนเนาะ
ไม่ทำ ครับผม
ยกมา3 วัน 4 วันอยู่ได้เลย
ครับ
แอร์ได้เกี่ยวไหมพี่แอร์
แอร์เพิ่มครับเพิ่ม
อ๋อแอร์ก็คือเราจะเอามา ให้ลูกค้าเอามาติดเอง
ครับ
เอาเป็นอันนี้คือ option อย่างอื่นเนาะ
ครับถ้า 9,000 BTU ก็อยู่ประมาณ 12,000 ครับติดให้ได้ ครับ
ก็ติดให้ฟรีเลยใช่ไหมพี่
ครับ
เอาก็คือแค่เราแค่ซื้อเครื่องมา
ครับ
ก็ติดให้ฟรีเลย
ครับ
ทุกที่
ครับ
ครับผมอู้นี่เขาทำมากๆเลยนะครับพี่นะ โอเคครับพี่ใครที่สนใจต้องการช่องทางการติดต่อมาทางไหนได้บ้างพี่
JP นอกดาวครับดูในเพจได้ครับ JP นอกดาว
JP นอกดาวเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับเบอร์โทรก็
ครับผม
0611053527 ครับ
โทรมาปรึกษาได้เนาะอยากได้บ้านในลักษณะแบบไหน
ครับช่างแจ็คครับ ครับ
การขนส่ง ระยะทางที่เท่าไหร่พี่
ขนส่งผมส่งฟรีที่200กิโลเมตรครับ
200 กิโลเมตร
ครับ
หลังจากนั้น
กิโลถัดไปกิโลละ45บาทครับ
กิโลละ45 บาท
ครับ
เชียงใหม่รับไหมครับ
รับครับ
รับทุกทั่วประเทศไทย
ทั่วไทย ครับ
ก็คืออยู่ที่ข้อตกลงในเรื่องของการขนส่ง
ครับ
ราคาไม่เพิ่มใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรา
ไม่ครับ
คิดแค่ราคาขนส่งไปใช่ไหม
ขนส่ง ครับ
เรามีการขนส่งแบบไหนพี่
ขนส่งใช้รถบรรทุกครับ6 ล้อ
ใช้รถบรรทุก6 ล้อ
ยกครับ
เราใช้รถเครน
ไม่ครับใช้ลอกยกครับ
ใช้ลอกยก
ครับ
โอ้ก็คือมีการเทียบที่
ครับ
ประสบการณ์8 ปีเนาะ
ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ